จี๊ดจากดาเกสถานรัสเซีย 4 นักมวยไทยจากดาเก ใครโหดสุด ใครมีโอกาสเป็นแชมป์มากที่สุดติดตามรับชมรับฟัง ในยุคนะครับที่มวยไทยได้รับความนิยม และก็กีฬามวยไทยนั้นก้าวขึ้นมาเป็น sport world คือเป็นกีฬาระดับโลกมีคนให้ความสนใจและก็มีการถ่ายทอดสดนะครับไป 198 ประเทศทั่วโลกความนิยมของมวยไทยนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าก้าวกระโดดมากๆขึ้นมาเป็นกีฬาหลักกีฬาที่แฟนมวยทั่วโลกนั้นให้ความนิยมไม่แพ้กีฬาอื่นและก็อัตราการเติบโตนั้นเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับจนวงการกีฬาต่อสู้ต่างๆเนี่ยต้องจับตามองและก็ต้องยกเครดิตให้ทางรายการ ONE Championship นะครับที่สามารถปั้นมวยไทยเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็น global sport ระดับโลกได้ทำให้มวยไทยได้รับความนิยมค่าตัวนักมวยนะครับก็เพิ่มพูนเนี่ยคนไหนนะครับที่เป็นแชมป์เนี่ยค่าตัวสตาร์ทเนี่ยอย่างต่ำเลยนะครับ 3-5 ล้านบาทยิ่งถ้าเกิดว่าป้องกันแชมป์มีไฟสำคัญนะครับค่าตัวอาจจะพุ่งทะลุไปหลัก 10 ล้านบาทได้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นรถถังนะครับหรือแม้แต่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ซุปเปอร์เล็กนะครับซึ่งแต่ละไฟเนี่ยนักมวยพวกนี้เนี่ยได้รับรายได้เนี่ย 7-8 ล้านนะครับรถถังนั้นเคยได้ถึง 15 ล้านบาทด้วยกันซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นยุคทองของวงการกีฬามวยไทยนอกจากนะครับเงินรางวัลค่าตัวที่มันได้เยอะแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมานั่นก็คือชื่อเสียงคนไหนนะครับที่ชกฟอร์มดีฝีมือดีติดหนึ่งใน ranking หรือสามารถที่จะเป็นแชมป์ของ ONE Championship ได้เนี่ยก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังไปในหลายประเทศทั่วโลกนะครับซึ่งส่งผลให้ในเรื่องของการหารายได้เนี่ยสปอนเซอร์หรือแม้แต่การจัดอบรมสัมมนามวยไทยเนี่ยก็เป็นอีกช่องทางที่จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจึงทำให้นะครับนักมวยต่างชาติจากทั่วโลกนั้นต่างตบเท้าเข้ามาชกในรายการ ONE Championship หลากหลายชาติมากๆเลยแต่ในวันนี้นะครับที่จะต้องพูดถึงจริงๆและฟอร์มการชกนะครับในช่วงขวบปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่านักมวยจากรัสเซียนั้นเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆในรายการ ONE Championship ไม่ใช่เพียงแค่ในกติกา MMA นะครับในกติกามวยไทยเนี่ยนักมวยจากรัสเซียเป็นอะไรที่แฟนมวยนั้นจับตามองอย่างมากเพราะนักมวยดาวรุ่งนักมวยฟอร์มเด็ดฟอร์มดีที่โชว์แม่ไม้มวยไทยโชว์อาวุธมวยไทยและมีทีเด็ดทีขาดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนั้นเนี่ยฮะมาจากประเทศรัสเซียและนักมวยจากรัสเซียนะครับที่ฝีไม้ลายมือดีส่วนใหญ่ก็มาจากโซนนี้นั่นก็คือดาเกสถาน สำหรับดาเกสถานนะครับเป็นสาธารณรัฐรัฐหนึ่งในประเทศรัสเซียตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของประเทศรัสเซียนะครับอยู่ในบริเวณเขตเทือกเขาคอเคซัสเหนือทิศใต้นะครับของสาธารณรัฐดาเกสถานนั้นเนี่ยติดกับประเทศอาเซอร์ไบจัน อาเซอร์ไบจันนะครับก็จะมีซิกิอาราซอฟและก็อาคิดกูรูซาดาก็ถือว่าเป็นรัฐติดกันนะฮะเป็นรัฐเพื่อนบ้านกันเนี่ยส่วนภูมิประเทศนะครับของดาเกสถานเนี่ยเป็นเขตเทือกเขาสูงนะครับมีอากาศหนาวเย็นเนี่ยประชากรในดาเกสถานเนี่ยมีหลากหลายเชื้อชาติมากเลยนะครับมีภาษาพูดถึง30ภาษาด้วยกันนะครับและก็ศาสนาประชากรส่วนใหญ่นะครับนับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนี โดยมีประชากรนะครับอยู่ในพื้นที่บริเวณดาเกสถานเนี่ยประมาณ3,100,000 คนและก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าโดยเฉพาะนะครับเด็กและก็วัยรุ่นดาเกสถานเนี่ยจะเป็น ประชาชนที่เขาชื่นชอบในเรื่องกีฬาการต่อสู้มากๆนะครับพื้นฐานของเด็กส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเล่นกีฬามวยปล้ำนะครับหรือว่าเซมโบซึ่งทุกคนนะครับเด็กๆเกือบทุกคนเนี่ยก็จะมีสอนในโรงเรียนในเรื่องของกีฬามวยปล้ำบวกกับที่นะครับดาเกสถานเนี่ยเพิ่งผ่านในเรื่องของความไม่สงบนะครับในเรื่องของการรบกันอะไรประมาณนี้เนี่ยบ้านเมืองเพิ่งจะสงบมาไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับและหลังจากที่บ้านเมืองเริ่มสงบมากขึ้นนะครับหนุ่มสาวนะครับโดยเฉพาะเด็กหนุ่มเด็กวัยรุ่นหรือว่าเด็กเล็กๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกส่งเสริมให้เล่นกีฬาและณปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าดาเกสถานขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เป็นแหล่งสร้างนักกีฬาต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นนะครับ MMA ไม่ว่าจะเป็นกีฬามวยไทยคิกบ็อกซิ่งเนี่ยล้วนแล้วนะครับนักมวยจากดาเกสถานนักสู้จากดาเกสถานเนี่ยทำผลงานได้ดีโดยเฉพาะ UFC นะครับเรียกได้ว่าเนี่ยแชมป์ UFC ส่วนใหญ่เนี่ยล้วนมาจากแถวเทือกเขาคอเคซัสดาเกสถานนะครับอาเซอร์ไบจันจอร์เจียอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งนับปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า MMA ใน UFC เนี่ยส่วนใหญ่โดนครอบงำโดยนักสู้จากดาเกสถานและไม่จบเพียงแค่ UFC นะครับณปัจจุบันเนี่ยนักสู้ดาเกสถานเลือกในกีฬาต่อสู้หลากหลายมากๆและในปัจจุบันนะครับวงการมวยไทยเนี่ยก็เฉกเช่นเดียวกับ UFC เมื่อ เด็กวัยรุ่นเด็กหนุ่มของดาเกสถานเนี่ยให้ความสนใจในกีฬายืนสู้นะครับและคนพวกนี้เนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยเขาตั้งใจทำและด้วยความที่เขามีหลากหลายนะครับไม่ใช่มีเพียงแค่กีฬามวยปล้ำอย่างเดียวในดาเกสถานมีทั้งมวยสากลอาชีพนะครับมีทั้งคาราเต้มีทั้งคิกบ็อกซิ่งและมวยไทย เด็กวัยรุ่นพวกนี้นะครับได้เรียนรู้ทักษะกีฬาการต่อสู้ศิลปะต่างๆเนี่ยจึงทำให้พวกนี้เนี่ยมีพื้นฐานที่หลากหลายสามารถนำมาปรับใช้ในกีฬามวยไทยเกิดเป็นสไตล์มวยไทยยุคใหม่ขึ้นมาเลยนะครับต้องณปัจจุบันต้องบอกว่าสไตล์มวยไทย ที่มีการผสมผสานหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นคาราเต้คิกบ็อกซิ่งหรือมวยสากลเนี่ยเราเรียกว่าเป็นมวยไทยสมัยใหม่นะครับซึ่งใน ONE Championship เนี่ยเราพูดได้เต็มปากเลยว่า ลักษณะการต่อยการเข้าทำนะครับแผนการชกเนี่ยเป็นลักษณะของกีฬามวยไทยสมัยใหม่ที่มันมีความหลากหลาย อาวุธมวยไทยนะครับที่เป็นแม่ไม้เด็ดเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเรียนรู้ใครใช้ได้ดีใครใช้ได้เป็นเนี่ยมันสามารถที่จะนำพานักมวยคนนั้นเนี่ยให้ประสบความสำเร็จหรือคว้าชัยชนะได้นะครับซึ่งนักมวยต่างชาติ โดยเฉพาะนักมวยจากรัสเซียที่มีพื้นฐานหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกีฬามวยสากลนะครับคาราเต้หรือแม้แต่คิกบ็อกซิ่งสามารถนำมาปรับใช้ได้ผลนะครับและส่งผลให้นักมวยเหล่านี้เนี่ยสามารถเอาชนะนักกีฬาไทยซึ่งเป็นได้อย่างง่ายดายนะครับ และก็ในเรื่องของสเต็ปจังหวะการออกอาวุธอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับสำหรับมวยไทยยุคนี้ถ้าเกิดว่าค่ายมวยไทยคนไหนนักมวยไทยคนไหนเนี่ยยังคงฝึกซ้อมยังคงซ้อมแบบมวย 5 ยกที่เคยผ่านมาเมื่อก่อนเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จใน ONE Championship เนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับใครอยากจะรู้ว่ามวยไทยสมัยใหม่เป็นยังไงนะครับเราสามารถดูได้จากนักมวยอย่างเคียมรันนะครับอิมากาซาริเอฟหรือแม้แต่นะครับนาดากะนักมวยญี่ปุ่นหลายหลายคน โดยเฉพาะในรายของนาดากะนะครับซูเปอร์สตาร์ monster แห่งวงการมวยไทยของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นลักษณะมวยไทยสมัยใหม่อย่างชัดเจนมีการเข้าออกมีการเคลื่อนไหวนะครับจังหวะการออกหมัดเนี่ยออกรวดเร็วอย่างมวยสากลนะครับและก็ลูกเตะมีการผสมผสานมิยาสกิ มีการเตะ calf kick นะครับรวมทั้งหักเหลี่ยมแบบมวยไทยลูกคงลูกเข่าศอกเนี่ยมาผสมผสานได้อย่างลงตัวสวยงามมากๆนะครับจะดูว่ามวยไทยสมัยใหม่เป็นยังไงให้ดูจากนาดากะนะครับเป็นการชกที่ตื่นตาตื่นใจมากๆ และด้วยสไตล์นี้นะครับจังหวะการเข้าออกเร็วอย่างนี้เนี่ยนักมวยไทยแบบเดิมๆเนี่ยตามจังหวะไม่ทันนะครับและสไตล์นี้เนี่ยได้ถูกแพร่หลายนะครับกลายเป็นสไตล์ของมวยต่างชาติ นักมวยไทยต่างชาตินะครับที่จะมาสู้กับนักมวยไทยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะการผสมผสานศิลปะการต่อสู้หลากหลายอย่างนี้เนี่ยซึ่งถ้าเกิดว่าชกกับนักมวยไทยจะเป็นสไตล์แบบนี้เกือบทั้งหมดนะครับและผลงานนั้นก็ต้องบอกเลยว่าออกมาดีมากๆสำหรับนักมวยต่างชาติ สมัยใหม่ยุคนี้นะครับเรามาดูกันนะครับสำหรับนักมวยที่มาจากดาเกสถานที่อยู่ในมวยไทยนั้น มีใครบ้างและใครที่กำลังโชว์ผลงานได้ดี จริง ๆ นักมวยเขตนี้มีเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในดาเกนะก็จะมี 4 คนนี้นะครับ นั่นก็คือเอลบุส ดาลาคิเอฟ อิมากาซาริเอฟ และก็เคียมรันนาบาติ โดยเฉพาะอิมากาซาริเอฟนะครับ และก็กับเคียมรันนั้นก็ต้องบอกสถิติในการชกมวยไทยอาชีพ หรือว่าคิกบ็อกซิ่งของเขาสองคนนั้นเนี่ยยังไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใครเลยนะครับ โดยเฉพาะรายของเคียมรันนั้น 23 ไฟต์เนี่ยชนะรวด และเจ้าอีมากาซาริเอฟนะครับ 10 ไฟต์มวยไทยเนี่ยยังไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใครเช่นเดียวกัน และในรายการ ONE Championship ONE ลุมพินีก็ยังไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใครเช่นเดียวกับของเคียมรันนะครับ ส่วนเจ้าดาราคีเอฟเนี่ยชกใน รายการ ONE Championship แล้วก็ ONE ลุมพินีเนี่ยมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะ 8 ไฟต์นะครับชนะ 7 ไฟต์แพ้เพียงแค่ไฟต์เดียว นั่นก็คือการแพ้ให้กับทางด้านยอด IQ สถิตินะครับของเจ้าตัวเนี่ยชกมวยอาชีพมวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งเนี่ยมาทั้งหมดเนี่ย 17 ไฟต์นะครับชนะ 15 แพ้เพียงแค่ 2 และใน 2 ไฟต์ที่แพ้ก็คือแพ้ยอด IQ ตามที่แจ้งไป และอีกหนึ่งคนนะครับเอลบุสออสมานอฟเอลบุสนะครับต้องบอกว่าถนัดในกติกาคิกบ็อกซิ่งแต่หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับยูกิโยซาไปเนี่ยเจ้าตัวก็หันเหเข้ามาชกในกติกามวยไทย และก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับเมื่อไฟต์แรกเนี่ยสามารถเอาชนะน็อกคัมภีร์เทวดานะครับน้องชายของฤทธิ์เทวดาไปได้ก็เป็นอะไรที่นะครับต้องบอกว่าน่าเสียใจและก็อาจจะต้องทำฟอร์มกันใหม่สำหรับคัมภีร์เทวดา หลังจากที่เจ้าตัวนะครับได้แชมป์ Road to ONE มาชกในรายการ ONE Championship 3 ไฟต์แพ้น็อกรวดเลยนะครับคัมภีร์เทวดา แต่อายุยังน้อยนะครับยังพัฒนาได้แต่อาจจะคงต้องพักฟื้น เพราะการแพ้น็อก3ไฟต์รวดเลยเนี่ยมันอาจจะต้องทำให้ระบบประสาทเนี่ยกลับมาแข็งแกร่งกลับมาแข็งแรงหรือว่าพักระบบประสาทสักนิดหนึ่งไม่อย่างนั้นนะครับอาจจะทำให้เสียมวยได้สำหรับคัมภีร์เทวดา และหลังจากสามารถเอาชนะน็อกคัมภีร์เทวดานะครับไฟต์ถัดไปของเจ้าตัวนั้นก็สามารถเอาชนะน็อกเสมาเพชรได้อีกหนึ่งไฟต์แต่ฟอร์มการชกนะครับยังต้องปรับปรุงอะไรอีกเยอะดูแล้วนะครับน่าจะยังไม่สามารถไปเจอพวกตัวท็อปในเวทรุ่น 145 ปอนด์เบนตัมเวทสำหรับเอลบุตนะครับซึ่งเอลบุตเนี่ยอาจจะต้องทำฟอร์มอีก 2-3 ไฟต์นะครับถึงจะมีโอกาสไปเจอกับพวก 1 ใน 5 เล้งจะก้าวไปนะครับก็ถือว่ายังเป็นดาวรุ่งนะครับสำหรับ 145 ปอนด์ยังจะต้องทำฟอร์มไป แต่เชื่อว่านักมวยรัสเซียนะครับโดยเฉพาะนักมวยจากดาเกพวกนี้เนี่ยพวกนี้เรียนรู้เร็วแล้วก็พัฒนาตัวเอง โดยเฉพาะในเรื่องของตัวร่างกายเนี่ยต้องยอมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นเคียมรัน ไม่ว่าจะเป็นอิมากาซาริเอฟ ดาราคิเอฟหรือแม้แต่เอลบุตนะครับชกอยู่ในเวทน้ำหนัก 135 145 ปอนด์พวกนี้เนี่ยทำน้ำหนักเก่งมากๆเลยนะครับร่างกายจริงๆ พวกนี้สามารถชกในเวท 155 ปอนด์ได้สบายเลยนะครับโดยเฉพาะเคียมรันเนี่ยเจอกับน้องโอฮะตัวเคียมรันเนี่ยใหญ่มากๆนะครับแต่สามารถบีบน้ำหนัก วิทยาศาสตร์การกีฬาของพวกนี้เนี่ยเก่งมากๆ และก็เป็นอะไรที่ยังเหนือกว่านักมวยไทยของเราอยู่หลายขุม ศาสตร์การทำน้ำหนักวิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการนะครับเป็นสิ่งที่นักมวยต่างชาตินั้นทำได้ดีกว่านักมวยไทยและพวกนี้นะครับเรียนรู้และก็ทำได้ดีด้วย ซึ่งมันส่งผลต่อแรงปะทะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราฟังสัมภาษณ์นะครับไม่ว่าจะนักมวยใด ๆ ก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรื่องของการทำน้ำหนักนักมวยต่างชาติเนี่ยนักมวยไทยนะครับบอกเลยนะครับว่าแรงปะทะเนี่ยสู้ไม่ได้เตะพวกนี้ไปนะฮะมันไม่ค่อยยุบแต่เจออาวุธของพวกนี้ไปเนี่ยแทบจุกนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าใน 4 คนนี้เนี่ย4นักมวยอันตรายนักมวยไทยจากดาเกใครมีฝีมือที่ดีที่สุดในมุมมองของผมนะ ถ้าเกิดว่านะครับ ไล่จากน้อยไปหามากแล้วกัน ใน 4 คนนี้ผมมองว่าเอลบุตเนี่ยน่าจะฝีมือเนี่ยน่าจะเป็นรองใครๆหลายๆคนนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งดาราคีเอฟแล้วก็อีมากาซาริเอฟถ้าเกิดว่าใครฝีมือดีสุดเนี่ยผมยกให้ 2 คนนี้เลยนั่นก็คืออีมากาซาริเอฟและก็เคียมรันนาบาติ โดยเฉพาะตัวเคียมรันนะครับพื้นฐานการยืนเนี่ยเป็นคนที่ยืนมวยได้แน่นมากๆ และหมัดการออกหมัดของเคียมรันในบรรดานักมวยทั้ง 4 คนเนี่ยผมมองว่าเคียมรันเนี่ยความเร็วและก็ความคมความแม่นของอาวุธ โดยเฉพาะหมัดเนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็พลังกำปั้นของเคียมรันด้วยความที่เจ้าตัวนะครับ ออกเร็วแม่นตรงจุดเข้าโฟกัสเนี่ยจึงทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยไม่สามารถทนพลังกำปั้นของเคียมรันได้นะครับหมัดเคียมรันเนี่ยออกได้เร็วออกได้ไวและก็ดักจังหวะ2ได้และก็แผนการชกของเคียมรันนะครับการแก้เกมของเคียมรันเนี่ยในบรรดานักมวยทั้ง 4 คนเนี่ยผมว่าเคียมรันเนี่ยน่าจะเป็นนักมวยที่แก้สถานการณ์บนเวทีได้ดีที่สุด ซึ่งน่าจะไม่ต่างกับอีมากาซาริเอฟนะครับอีมากาซาริเอฟเนี่ยอาจจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างนักมวยในเวท 145 ปอนด์เพราะเจ้าตัวนั้นมีส่วนสูงถึง1เมตร82เซนติเมตรด้วยกันนะครับซึ่งค่อนข้างจะได้เปรียบ แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในเรื่องของความแคล่วคล่องว่องไวพลังหมัดจังหวะการออกหมัดเนี่ยยังมองว่าตัวเคียมรันเหนือกว่าในลายของดาราคีเอฟนะครับไอ้เจ้านี่นะฮะหมัดหนักจริง แต่มันไม่ค่อยมีความหลากหลายนะครับลูกตรงลูกเตะลูกคงลูกเข่าลูกศอกเนี่ยแทบจะไม่มีก็คือมีเฉพาะในเรื่องของน้ำหนักหมัดที่หนักเท่านั้น และก็บวกกับการดักจังหวะ2ที่ดีของดาราคีเอฟในเรื่องของความแคล่วคล่องว่องไวเนี่ยยังช้ากว่าอีมากาซาริเอฟยังช้ากว่าเคียมรัน แต่ด้วยนะครับเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่พลังกำปั้นหนักนะครับและก็ส่วนใหญ่ก็เจอกับนักมวยไทยและก็นักมวยไทยของเราเนี่ยการป้องกันหมัด แบบนี้เนี่ยจะทำได้ไม่ค่อยดีจึงเป็นช่องจึงเป็นโอกาสให้เจ้าดาราคีเอฟเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะน็อกได้ ซึ่งนะครับดาราคีเอฟยังต้องมีอะไรพิสูจน์ตัวเอง ถ้าเจอกับนักมวยที่รอบจัดๆหมัดหนักเหมือนกันนะครับซึ่งในไฟที่เจอกับเลมโบเล็กเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งไฟนะครับพิสูจน์ว่าดาราคีเอฟเนี่ยเป็นของจริงแค่ไหน ซึ่งเจ้าดาราคีเอฟถ้าเกิดว่าเจอนักมวยที่รอบจัดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดดีแข้งดีเข่าดีศอกดีเนี่ยเจ้าดาราคีเอฟก็น่าจะไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าสามารถที่จะบล็อกหมัดได้เพราะดาราคีเอฟนะครับก็ไม่ได้มีความแคล่วคล่องว่องไวมาก แต่อาศัยในเรื่องของความแม่นและก็ความหนักเท่านั้น และก็การดักจังหวะ2ในการต่อยหมัดที่ดี วงนงวงในเข่าศอกอะไรพวกนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าเจ้าตัวได้เจอกับซุปเปอร์เล็กนะครับซุปเปอร์เล็กมาฟิตเต็มร้อยเนี่ยผมว่านะครับ เลือดอาบแน่นอนสำหรับดาราคีเอฟเนี่ยไม่ต่างกับทาเกียคาริลอฟนะครับที่เจอกับซูเปอร์เล็ก ซึ่งถ้าเกิดว่าคู่นี้ได้เจอจริงนะครับผมยังมองว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยยังสามารถที่จะเอาชนะเจ้าดาราคีเอฟได้เพราะซุปเปอร์เล็กเนี่ยฮะน่าจะบล็อกหมัดได้ดีและโดยเฉพาะในส่วนของวงในศอกของซุปเปอร์เล็กเป็นอะไรที่จะนำชัยมาได้ถ้าเกิดว่าทั้งคู่ได้เจอกันและในไฟท์ที่เจอกับเลมโบ้ก็ต้องบอกนะครับมีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับที่เจ้าเลมโบ้เล็กเนี่ยอาจจะสามารถเอาชนะดาราคีเอฟได้ถ้าเกิดว่ารัดกลุ่มนะครับบล็อกหมัดดีเพราะเจ้าเลมโบ้เล็กเนี่ยหมัดก็หนักในไฟท์นี้นะครับก็จะเป็นการพิสูจน์เจ้าดาราคีเอฟถ้าเกิดว่าดาราคีเอฟเนี่ยสามารถผ่านเลมโบ้เล็กได้อีกครั้งเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งคนนะครับที่จะเป็นด่านทดสอบที่เป็นนักมวยไทยของเราที่มีโอกาสล้มเจ้าดาราคีเอฟได้นั่นก็คือกุหลาบดำซึ่งคู่นี้นะสมควรที่จะเจอมากๆเลยใจจริงเนี่ยอยากจะให้ดาราคีเอฟพิสูจน์ตัวเองกับกุหลาบดำกุหลาบดำชนะได้นะครับก็ต้องให้สัญญาเขาไปแล้วดาราคีเอฟนะครับถ้าเกิดว่าจะไปเจอกับซุปเปอร์เล็กจะไปเจอกับคนอื่นๆที่อยู่ใน ranking เนี่ยต้องผ่านกุหลาบดำให้ได้นะครับส่วนคนสุดท้ายนั่นก็คือเจ้าเอลบุสออตมานอฟเอลบุสนะครับปรับเปลี่ยนจากคิกบ็อกซิ่งมาต่อยมวยไทยเนี่ยจังหวะมวยไทยก็ต้องบอกว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่อาศัยว่าคู่ต่อสู้ที่เจอเนี่ยโดนหมัดไม่ค่อยได้ทั้งคัมภีร์เทวดาและเสมาเพชรนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเจอคู่ต่อสู้เนี่ยที่ดีกว่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกยอด IQ ไม่ว่าจะเป็นกุหลาบดำนะครับหรือแม้แต่เลมโบเล็กและก็พาเฮมกิรติมีโอกาสนะครับที่เอลบุตนั้นจะหลับนะมีโอกาสความเป็นไปได้สูงมากๆเจ้าเอลบุตเนี่ยยังต้องทำฟอร์มอีกเยอะนะครับซึ่งในบรรดาดาเกเนี่ยเอลบุตเนี่ยน่าจะยังไม่ได้มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์นะครับส่วนดาราคีเอฟเนี่ยยังต้องพิสูจน์อีกหลายคนน่าจะยังไปไม่ถึงถึงจะไปถึงนะครับไปเจอนาบิลก็ชกไม่ได้เพราะอยู่ค่ายเดียวกันค่ายวีนัมมวยไทยส่วนนะครับคนที่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากที่สุดที่จะมีโอกาสชิงแชมป์ส่วนจะได้เป็นแชมป์นั้นไหมนะครับก็มีโอกาส 50-50 นั่นก็คืออีมากาซาริเอฟและก็เคียมรันนาบติโดยเฉพาะอีมากาซาริเอฟนะครับชกอยู่ในเวท 135 ปอนด์ต้องบอกเลยว่าได้เปรียบคู่ต่อสู้เยอะมากและด้วยอาวุธมวยไทยหมัดเท้าเข่าศอกนะครับที่มีความหลากหลายออกได้สวยงามมีทีเด็ดทีขาดเนี่ยตัวนี้นะครับเจอใครเนี่ยคู่ต่อสู้ก็ต้องบอกว่าหนักใจด้วยกันทั้งนั้นเลยและมีโอกาสความเป็นไปได้สูงนะครับที่เราอาจจะได้เห็นรถถังเจอกับเจ้าอีมากาซาริเอฟและถ้าเกิดว่าเจอกับรถถังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมโอกาสแพ้ชนะนั้นเนี่ยบอกเลยได้ลุ้นนะครับถึงแม้ว่ารถถังนั้นจะอึดจะทนกว่าแต่เสียเปรียบช่วงค่อนข้างเยอะเจ้าอีมากาซาริเอฟเนี่ยได้มีโอกาสชิงแชมป์กับรถถังเนี่ยก็ต้องบอกว่าฝันเป็นจริงแล้วนะครับส่วนในรายของเคียมรันเนี่ยในเวท 145 ปอนด์เนี่ยผมยอมรับเลยนะครับณปัจจุบันเนี่ยมีเพียงแค่ 4 คนนี้นะครับที่อยู่ในระดับท็อปนั่นก็คือนาบิลซึ่งเป็นแชมป์รุ่น 145 ปอนด์คนปัจจุบันซุปเปอร์เล็กนะครับแฮกเกอร์ตี้และก็เคียมรัน 4 คนนี้เลยฮะที่น่าจะเขาเรียกอะไรนะได้ ชกสลับสับเปลี่ยนกันไป โดยเฉพาะลายของเคียมรันนะครับเพราะเจ้านาบิลเนี่ยก็สามารถเอาชนะซูเปอร์เล็กมาแล้ว และจะมีไฟท์ที่จะเจอกับแฮกเกอร์ตี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดนาบิลผ่านแฮกเกอร์ตี้มาได้ก็เหลือเพียงแค่เจ้าเคียมรันเนี่ยฮะที่จะสามารถสู้กับเจ้านาบิลและก็น่าจะพอมีลุ้นบ้าง และก็ต้องดูว่าเคียมรันนั้น หากเจอกับนาบิลจะมีแผนเด็ดอะไรมาพิชิตนาบิล แต่เคียมรันก็ถือว่าเป็นนักมวยที่น่ากลัวมากๆ โดยเฉพาะในส่วนของหมัดและทั้งคู่ก็เคยที่จะประกบกันแล้วนะครับให้เจอกันแต่เนื่องว่ามีเหตุที่จะต้องแยกย้ายกันไปต่อยนะตอนนั้นน่าจะนาบิลมีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ทาง ONE Championship เนี่ยประกบให้เจอกับทางด้านนิโคแทนน่าจะประมาณนี้นะครับส่วนเคียมรันก็ไปเจอกับเฟอร์รารี่และไฟท์ที่เจอกับเฟอร์รารี่ก็สามารถเอาชนะเฟอร์รารี่ไปได้แต่ไฟท์นั้นไม่มีการตัดสินเนื่องจากว่าเคียมรันเจอโดป แล้วก็ถูก ONE Championship แบนไป 1 ปีนะครับต้นปีหน้าเนี่ยเคียมรันก็กลับมาแล้ว เชื่ออย่างแน่นอนนะครับว่าเวท 145 ปอนด์จะกลับมาคึกคักยิ่งยิ่งขึ้นไปกับการกลับมาของเคียมรัน มีเพียงแค่หนึ่งเดียวนะตอนนี้นะครับที่มองว่าน่าจะสูสีและสู้กับนาบิลได้และเคียมรันไม่กลัวด้วยนะครับสำหรับนาบิลก่อนหน้านี้เจ้าตัวเราก็เห็นแล้วนะครับว่าเคียมรันเนี่ยได้ซ้อมเพื่อที่จะรับมือกับนาบิลแต่ไม่ได้เจอกัน เชื่อว่านะครับตัวเคียมรันเองนั้นก็หมายมั่นปั้นมือที่อยากจะพิชิตนาบิลให้ได้ และยิ่งทั้งคู่นะครับนอกสนามเนี่ยมีการบัฟกันอย่างนี้อีก ยิ่งทำให้แฟนมวยอยากจะดู และถ้าเกิดว่าใน 4 คนนี้นะครับผมมองว่าใครมีโอกาสมากที่สุด อาจจะมองไปที่เจ้าเคียมรัน และใครฝีมือดีที่สุดนะครับใน 4 นักมวยจากดาเกสถาน ผมก็มองว่าเคียมรันกับอิมากาเซฟแต่เคียมรันนั้นในการยืนมวยนะครับและก็การออกหมัดพื้นมวยเนี่ยแน่นมากๆสำหรับเคียมรัน ก็ยังมองว่าเคียมรันน่าจะเป็นนักมวยจากดาเกที่ดีที่สุดของมวยไทยในยุคนี้ ส่วนเพื่อนๆ พี่ๆ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลกอัปเดตสดใหม่ก่อนใคร ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครสไตล์ aek studio ขอขอบคุณครับ